บลูล็อก U20 World Cup 329 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Don't Run Away หรือแปลไทยเลยคือ อย่าวิ่งหนีไป โดยภาพเปิดของมังงะในตอนนี้นั้นจะเป็นภาพเปิดภาพสี ซึ่งภาพเปิดภาพนี้นั้นจะประกอบด้วยเหล่า New Gen 11 และถ้าเกิดเราดูจากภาพที่ได้ปรากฏแล้วนั้นจะประกอบไปด้วย ขวาล่างสุดพี่ฟันเหลืองลอเรนโซ ตามด้วยซาเอะ New Gen ของญี่ปุ่น ไกเซอร์ที่กำลังหันหลังอยู่ บันนี่ที่กำลังนั่งและมีซาเอะนั้นจ้องมองอยู่ ส่วนมุมซ้ายล่างสุดผม skinhead คงจะเป็นจูเลียนโลกิ ส่วนข้างบนที่ได้มีการตัดส่วนบนไปเนี่ยก็เดาไม่ยากก็น่าจะเป็นฮิวโก้จากประเทศฝรั่งเศสแหละ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมฮิวโก้ถึงมีแค่ครึ่งตัว อาจจะเป็นเพราะว่าบทยังไม่ส่งก็ได้ จากนั้นก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาของมังงะ ภาพได้ตัดมาที่ U20 World Cup กรุ๊ป A เกมที่ 2 จูเลียนโลกิที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้พุ่งไปที่ความเร็ว และจากนั้นเขาก็สามารถทำประตูได้ และแล้วการแข่งระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษก็ได้จบลงตรงที่ 2 ประตูต่อ 1 โดยที่ฝรั่งเศสนั้นเป็นฝ่ายชนะ และในการแข่งนัดนี้จูเลียนทำประตูไปได้ทั้งสิ้นถึง 2 ประตู สรุปตารางคะแนนจากกรุ๊ป A อันดับ 1 ญี่ปุ่น 3 คะแนน อันดับ 2 ฝรั่งเศส 3 คะแนน อันดับ 3 อังกฤษ 0 คะแนน และอันดับ 4 ไนจีเรีย 0 คะแนน นอกจากนั้นแล้วมังงะยังได้แสดงให้เห็นถึง ranking ของกรุ๊ปอื่นๆที่ได้มีการแข่งขัน ตั้งแต่กรุ๊ป B จนถึงกรุ๊ป O แล้วจากนั้นมังงะก็ได้ตัดไปที่การแข่งของกรุ๊ป P โดยผลการแข่งขันจบลงไปที่ 3 ประตูต่อ 0 ซึ่งเป็นชัยชนะของประเทศเยอรมัน โดยที่ 3 ประตูนั้นได้ถูกทำคะแนนมาจากมิเคลไกเซอร์ ตัวเขานั้นได้เปิดใช้งาน Predator Eye ในการทำประตู มิเคลไกเซอร์ทำแฮตทริกในการแข่ง และจากนั้นมังงะก็ได้ตัดมาที่ห้องมอนิเตอร์ของประเทศญี่ปุ่น ทุกคนที่กำลังดูการแข่งของไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็ได้จับตามอง และจากนั้นเสียงของโอลิเวอร์ก็ได้พูดออกมา โอ้นานาเซเองก็ตกใจไม่ต่างกัน เยอรมันรู้วิธีในการชนะแฮะ เคียวราจินเองเนี่ยก็ได้ตอบรับ แล้วจากนั้นเสียงของอาริวจูเบเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาขณะที่มอนิเตอร์นั้นตัดภาพไปหาไกเซอร์ การรอคอยต้องจบแล้วงั้นสินะ เอ้ย ฉันโหยหานายมาตลอดเหลือเกินโยอิจิ นิโกะที่เห็นตัวของอาริวจูเบได้พูดแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมา นี่คือนายกำลังพูดจาเลียนแบบไกเซอร์อยู่หรือไง โอโตยะที่เห็นอาริวจูเบกำลังปั่นเนี่ยก็ได้พูดเสริม ฉันมาเพื่อล้างแค้นนาย สิ้นคำพูดนั้นคาราโซะเนี่ยก็ได้ตบใส่หัวอาริวจูเบ เลิกไร้สาระเฟ้ยทำให้เซนโดที่เห็นภาพนั้นตัวเขาเนี่ยก็ถึงหัวเราะ <laughs> แล้วจากนั้นตัวของบาโลเนี่ยก็ได้ตะคอกพูดมา หุบปากไว้พวกขี้แพ้ แล้วจากนั้นตัวของเฮียวลีที่กำลังดูข้อมูลก็ได้พูดขึ้นมา พองั้นแล้วในการแข่งรอบนี้ แต่ละทีมจะมีการแข่งทั้งหมด 3 นัด 2 อันดับแรกของกลุ่มจะผ่านเข้ารอบ เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราชนะในการแข่งครั้งต่อไปจะเป็นการการันตีว่าเราน่ะจะเข้ารอบชิงชนะเลิศแน่นอน ไลจีที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับส่ายหัว ยแต่ว่าที่เราต้องเผชิญต่อไปเลยคือฝรั่งเศสอันดับหนึ่งของโลกนะเฮ้ยจิงิริที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้พูดเสริม ก็ไม่เกี่ยวนี่นะ ยังไงพวกเราก็จะต้องกลืนกินเราชนะทุกคนอยู่ดี แล้วจากนั้นคุโรนะก็ได้พูดต่อ เราต้องชนะเจ้าพวกนั้นก่อนถึงจะชนะการแข่งได้ยูกิมิยะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยิ้ม จะต้องกลายเป็นที่หนึ่งของโลก เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือคำพูดที่อิซึงิคุงพูดไว้หรือเปล่านะจิงิริเนี่ยก็ได้พูดเสริม ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งทำให้ตัวของอิซึงิที่ได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับงง นี่พวกนายเป็นบ้าอะไรเนี่ย จะล้อเลียนฉันกันหรือไง แล้วจากนั้นยูกิก็ได้พูดต่อ ไม่ มันเป็นคำชมต่างหากก็ถ้าเกิดเรากำลังแข่งอยู่แล้วรู้สึกประมาทก็แค่พูดคำพูดนั้นออกมาอย่างน้อยมันก็รู้สึกดีขึ้น จิงิริก็ได้พูดเสริม อย่างน้อยก็ยังมีอิซึงิอยู่ในหัวนั่นแหละนะไลจีเนี่ยก็ได้พูดต่อไอ้คำพูดนั้นทำให้เห็นอิซึงิอยู่ในหัวเลยแฮะทำให้ตัวของอิซึงิเนี่ยก็ได้ตวาดกลับไอ้ที่พูดนะเขาเรียกว่าล้อเลียนฉันอยู่แง่ๆแล้วส่วนนั้นจิงิริก็ได้ยิ้ม <laughs> แต่ถึงแบบนั้นฉันคิดว่านายเองก็น่าจะรู้ว่าในตอนนี้ทุกคนในทีมน่ะชื่นชมนายมากแค่ไหน และจากนั้นไลจิก็ได้พูดต่อ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันเองก็ไม่คิดก่ายยก หมายเลขหนึ่งของโลกให้นายหรอกนะเฟ้ย จากนั้นตัวของอิซึงิเนี่ยก็เหงื่อตก <laughs> ได้ เพราะฉะนั้นแล้วโชว์ให้ฉันเห็นหน่อยแล้วกันเหล่า egoist ของบูล็อกสิ้นคำพูดนั้นตัวของอิซึงิเนี่ยก็เดินมาที่ห้องน้ำและจากนั้นเขาก็ได้พบลินที่กำลังยืนฉี่อยู่ หา และจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้สบตากัน วินาทีนั้นตัวของลินเนี่ยก็ได้พูดจาออกมา อย่ามามองฉัน อิซึงิที่ได้ฟังคำพูดนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ตาจ้องไปข้างหน้าไม่ได้มองทางลิน นายเองก็ด้วย และขณะที่ทั้งคู่นั้นกำลังฉี่อยู่เสียงลินเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่สำหรับนายแล้วในตอนนี้ฟุตบอลนะยังสนุกอยู่ไหม เพราะในตอนนี้ทุกอย่างไปตามที่นายต้องการ นายคือซูเปอร์สตาร์ที่มีใครโต้แย้งได้เนี่ย และจากนั้นอิซึงิก็ได้ตอบกลับสนุกมากเลยล่ะ การทำของฉันทำให้นายรำคาญงั้นเหรอ ไม่ กับทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นฉันก็แค่ไม่พอใจก็เท่านั้น จนกว่าฉันจะสามารถทำลายซาเอะได้ พองั้นแล้วตัวนายก็เป็นจอมมารแบบนี้ต่อไป ผู้ที่เข้ามาแทรกแซงชีวิตฉัน อิซึงิโยอิจิ สิ้นคำพูดนั้นลินก็ได้เช็ดมือและเดินจากห้องน้ำและจากนั้นเขาก็ได้พบเจอกับบาจิระ เอ๋ลินนี่นะ นายเห็นอิซึงิหรือเปล่า ตอนแรกฉันว่าชวนหมอนั่นเข้ามาซ้อมด้วยกันนะและจากนั้นลินเนี่ยก็ได้ตอบกลับอย่างโคตรเบียว ฉันไม่ได้สนใจเจ้าหมอนั่นขนาดนั้น อาจจะกำลังหลับอยู่ที่ห้องน้ำก็ได้ และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่ในห้องน้ำตัวของอิซึงินั้นกำลังอยู่ในห้องน้ำและเขาเนี่ยก็ได้ล็อกห้องน้ำห้องนั้นด้วย และจากนั้นเสียงอิซึงิก็ได้พูดออกมา อย่าได้ พอใจเหรอ เพราะว่าตอนนี้ตัวเราคือที่หนึ่งในบูล็อกเรามีความสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับโลกนี้ได้ด้วยตัวเราเอง พองั้นแล้วทุกคนที่นี่นะกำลังไล่ตามเรา และกำลังพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆ ตัวของเราและลินต่างให้กำลังใจกันและกันในฐานะคู่แข่ง ความฝันของเอโก ที่ตอนนี้ตัวเรากำลังแบกรับไว้ ทุกอย่างนะต้องเป็นไปได้ด้วยดีแน่เพราะว่านี่นะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรา แต่ว่าอย่าได้พอใจกับไอ้ของแค่นั้น การได้เป็นที่หนึ่งนะ เป็นเรื่องที่ น่ากลัวจริงๆ และตัวเราเองก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าในตอนนี้เรานะคือศูนย์กลางของบูล็อก แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆเลยคือการเป็นที่หนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้สภาพร่างกายของเราแย่ลง ต่อให้เราทำพลาดและแพ้ มันก็มีโอกาสสูงที่ในตอนนี้นะทั้งบูล็อกจะล่มสลายไปพร้อมกับเรา แบบนี้นะมันบ้าเกินไปแล้ว นี่คือแรงกดดันในตอนที่เราอยู่จุดสูงสุดของทีม เราไม่เคยต้องรู้สึกรับผิดชอบขนาดนี้มาก่อน ลิน ไกเซอร์ โลกิ พวกเขาที่มีปากเสียงกันราวกับว่าแรงกดดันหรือว่าความเครียดนั้นเป็นเรื่องปกติ และตัวเราเองก็มั่นใจว่าเรื่องพวกนี้โนอานะก็ต้องเคยผ่านมาเช่นเดียวกัน และตัวเขาก็ต้องเคยชนะมาแล้วนะไม่ถ้วน เพราะงั้นแล้วเพื่อก้าวเป็นที่สุดของโลกใบนี้ เราต้องไม่หนีไปจากจุดจุดนี้ แล้วจากนั้นก็ได้ผ่านมา 24 ชั่วโมง ณ สนามการแข่งได้มีป้ายไวนิลที่ได้ขึ้นเตรียมการแข่งรอ U20 World Cup Group A เกมที่ 3 ญี่ปุ่นปะทะฝรั่งเศส จากนั้นก็ได้ตัดมาที่ตัวของอิซึงิโยอิจิ ลุยกันเลย แบบบ้าคลั่งเพื่อกลายเป็นอันดับหนึ่ง และก็ได้มีคำพูดของมังงะเขียนไว้ว่า ฝรั่งเศสปะทะญี่ปุ่น เกม สตาร์ท และแล้วมังงะเรื่องบูล็อกตอนที่ 329 ก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ หลังจากที่ได้มีการพักเบรกการแข่งไปในตอนนี้ก็ถึงเวลาในการปฏิปต่อ และก็เข้าสู่การแข่งอีกครั้ง แต่บอกเลยนะสำหรับผมนี่คือน่าจะตึงจัดๆแหละ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีตัวตึงถึง 3 คนเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง new gen อย่างจูเลียนโลกิหรือว่าฮิวโก และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวของชาวชิเวียที่เรียกได้ว่าเป็นมิดฟิลด์แบบขั้นเทพอะส่งลูกในการอ่านเกมตั้งแต่นีโอเอโกเอสลีและก็จัดได้ว่าเป็นตัวตึงตัวหนึ่งเลย ถ้ายังไงแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น TIPME หรือว่า EASYDONATE นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ